สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญยันต์เมืองนะครับครูบาวงศ์นะครับ ครูบาชัยยวงศาพัฒนานะครับ วัดพระพุทธบาทห้วยต้มนะครับผม จังหวัดลำพูนนะครับผม นะครับครูบาวงศ์นะครับก็คือนะครับ ลูกศิษย์เชื่อถ้าท่านเป็นอดีตชาติ ฤาษีวสุเทพนะครับผู้มาบังเกิดใหม่นะครับ ท่านเป็นผู้สร้างพระรอดลำพูนนะครับในสมัยพระนางจามเทวีนะครับท่านสามารถเรียกพระรอดลำพูนนะครับ รุ่นโบราณรุ่นเดิมเลยนะมาแจกลูกศิษย์ลูกหานะครับบางทีคายชานหมากก็เป็นพระรอดอะไรเงี้ยนะครับ เป็นเรื่องแปลกมหัศจรรย์ นะครับ แล้วก็ ท่านเป็นธรรมิยธรรมหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับมีพระของหลวงปู่ดูนะครับ ที่เสกโดยครูบาวงศ์ครูบาชัยวงศาปรากฏว่าก็มีณม้วนทองคำออกมานะครับ เศียรพรมนะครับพรมอะไรต่างๆรุ่นนั้นนะครับที่ออกปี 2540 ปรากฏว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับผมครูบาวงศ์ครูบาชัยวงศาพัฒนา ท่านเป็นพระโพธิสัตว์นะครับปรารถนาพุทธภูมิ ก็คง รอต่อคิวเป็นพุทธเจ้าในอนาคต ต่อนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญยุคแรกๆนะครับ เป็นยุคแรกท่านออกตั้งแต่ปี27นะครับปัจจุบัน25ออกแต่ปี256 2527ปัจจุบัน2567ผ่านระยะเวลามาแล้ว40ปีนะครับผม40ปี นะครับหน้าไปเลี่ยมนะครับ เหรียญก็คือสภาพเก่าเก็บไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้ห้อยเปลือยใช้แต่ว่าเก็บ นะเก็บพอดีผมได้มานะครับผม เช่าบูชามาจาก นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่าน นะครับรายการนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ